มาม่าไข่เค็มนี้ ไม่ต้องกินไม่ควรกินเลย มันเต็ม 0% แล้วเด้อ เราจะขาดเซนจินไม่ยง ถ้ากินมาม่าไข่เค็มต้องเจ็บกระดูกแน่ texture ของไข่เค็มก็ไม่อร่อยจะแนะนำ 15% หรือ 22% ก็ได้นะ ถ้าจะตายได้ ใครจะไม่รู้ ใครจะเป็นมาม่าซุปน้ำซุปตัวเอง แบบแห้ง พลังก็ไม่สับลัก รสไข่เค็มทำไมไม่เค็มเลย ทำไมไม่เค็มล่ะ อาจจะพอกินได้ก็ ไม่มีไข่เค็มต่อแต่พี่ก็ติดตัดสินจ้ะถ้าไม่ได้ขอ ไม่ มาม่าโอเครส ผัดไข่เค็ม แบบแห้งก็ไม่อร่อยไม่ใช่ขายอะไรของมันวะซื้อจากร้านพี่นนท์หรือร้านอันนนท์ก็ได้ ก็ไม่สาบรักก็เหมือนกันแหละ ที่ไหนลองชิมดูนะ ไม่คงมันคงไม่อร่อย ฉะนั้นแนะนำไม่ควรกินในขาด อย่ากิน อย่าหาทำ แนะนำสำหรับ ไข่เค็มไม่ควรกินของไข่เค็มนะ ถ้าอร่อยที่สุดในโลกต้อง โจโกโมย ถ้ากูเพอกินถ้ากินก็โยนน้ำแข็งทิ้งเลย ไม่ต้องกบตัวไป ไข่เค็มก็ไม่ต้องอะไรเหมือนกันเนี่ย ถ้าอร่อยต้อง โจโคโมยต้องทุบน้ำแข็งทุบโทบทีเลย กินเร็วถึงไปเอาไปทิ้งเลย ถ้าไม่ต้องกินเอาไปทิ้งเลย อย่ากินใช่ไหม ถ้าต้องโจขโมยไปทิ้งเลย ถ้าต้อง โจรขโมยทิ้งเลย เอาไปทิ้งไป ว้าย ทุบแม่งหัวร้อนเลย ก็ถ้ามันไม่มีไข่เค็มก็ไปทุบทิ้งเลย <coughs> ถ้าไม่อร่อยก็ไปทุบทิ้งเลยแค่ 0% หรือ 12% ไข่เค็ม หรือ 25% ก็ได้นะ โอ้ย หัวร้อนนี่ ปะโถเอ้ย ไข่เค็มก็ไข่เค็มใจอะไรก็ไข่เค็มนี่กู ทำไมอร่อยก็โตโจ้ขโมยนี่ ตำรวจจับ ไปทิ้งแล้ว อุ้ย อย่าหาทำตามนะอานนท์ ห้ามซื้อมาม่าสองห่อนะ ไข่เค็มก็ไม่อร่อยสักที ถ้าหนึ่งสองก็กินได้ทุกทีเลย อย่าหาทำ